Coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการ Lady Wow
Lady Wow โอ้โหนะคะ เป็นรายการที่ดีมากเลยนะคะ เพราะความสวย ความสวยของคุณเนี่ยจะไม่ไปจากตัวคุณเลย
เรียกได้ว่าความสาวด้วยจะไม่ไปจากตัวคุณอย่างแน่นอนเลยอะวันนี้อยู่กับพวกเราสองคนค่ะเชลี่วรัชยาสายสังค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทิพย์ทิพวรรณซาตั้งค่ะ
อ่าวันนี้ต้องบอกว่าเต็มอิ่มจุใจอีกเช่นเคยนะคะในรายการของเราต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องราวนะคะสารพันปัญหาความรู้ต่างๆที่จะมาช่วยตอบโจทย์นะคะสำหรับสาวๆหลายคนด้วยที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของระบบภายในระบบของผิวพรร่ณหรือว่าส่วนต่างๆที่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาจังเลยในร่างกายของเราวันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ใช อืม ใช่
เราจะมาตอบโจทย์ในส่วนตรงนั้นให้กับคุณผู้ชมได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โดยเฉพาะนะคะ คุณสุภาพสตรีนะคะ หลาย ๆ ท่านเลยนะคะตั้งแต่วัยที่มีประจำเดือนขึ้นไปเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็สามารถติดตามรายการของเราตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงช่วงสุดท้ายเลย
อ่า
เพราะว่าวันนี้นะคะ เรามีเรื่องราวดี ๆ เยอะแยะมากมายค่ะ ที่จะมาฝากทุกท่านกัน และโดยเฉพาะวันนี้ค่ะ เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่ง
อ่า
ที่ผู้หญิงนะคะทุกคนต้องกิน
ถูกต้อง
และก็มีคนเนี่ยนะคะ แฟน ๆ กับผลิตภัณฑ์สมุนไพรตัวนี้เนี่ยติดตามนะคะข่าวสารมาโหสามปีเลยนะคุณ
อืม ค่ะ ถูกต้องและที่สำคัญเขาบอกว่ายอดขายนะคะถล่มทลายยอดขายอัน่ดับหนึ่งนะคะทั่วประเทศเลยนะคะกับกับกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แน่นอนเลยค่ะว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าจะช่วยในเรื่องของสาวๆหลายคนเนี่ยให้หมดปัญหาไปได้เลยในเรื่องของระบบภายในต่างๆนั่นเองนะคะ
เออ ใช ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่แล้วค่ะ กับผลิตภัณฑ์สมุนไพรซันคาร่านั่นเองนะคะซึ่งสมุนไพรนี้จะสามารถช่วยดูแลผู้หญิงได้อย่างไร
ใช่แล้วค่ะ อืม
โอ้โห ฟังจากเชอรี่แล้วก็ทิพย์พูดแล้วนะคะ
ใช
อาจจะแบ่บครอบคลุมเหลือเกิน แต่แน่นอนค่ะ เราขอพูดในเรื่องของเอ่อส่วนผสมสักเล็กน้อยแล้วกันนะคะ
อ่า
เอาเป็นว่าส่วนผสมสำคัญสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองอ่าอันนี้จะได้รับโปรตีนแบบเต็มที่ถ้าเกิดเราทานไป
อ่า ถูกต้องใช่แล้วค่ะและที่สำคัญค่ะนอกจากโปรตีนจากถั่วเหลืองแล้วนะคะก็มีสารสกัดจากทับทิมด้วยหลายคนรู้แล้วแหละว่าแหมขึ้นชื่อว่าทับทิมใช่ไหมในส่วนของสารที่จะช่วยในการในการต่อต้านอนุมูลอิสระเนี่ยก็จะช่วยคุณผู้ชมได้นะคะเพราะว่ามีตัวช่วยจากสารทับทิมตัวนี้นี่แหละค่ะจะช่วยทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยนะคะต้องเรียกได้ว่าอะไรอ่ะเขาเรียกเกิดเกิดความสมดุลขึ้นในร่างกายนั่นเองค่ะ
อ่า อืม อ่า ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ แล้วก็ยังมีสารสกัดนะคะ จากเปลือกสนฝรั่งเศสนะคะ
อืม
เปลือกสนฝรั่งเศสตัวนี้นะคะสังเกตง่ายๆว่าเราเนี่ยจะพบเจอเจอนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเครื่องสำอางนะคะ
อ่าใช่
หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆนานา
อื
แต่แน่นอนค่ะว่าเปลือกสนฝรั่งเศสตัวนี้จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าและตามตัวของคุณนะคะทำให้นะคะผิวพรรณดูกระจ่างสดใสด้วยค่ะ
ม อืม อ่านอกจากจะมีสรรพคุณอย่างที่ทิพย์บอกมาแล้วนะคะขาดไม่ได้หนึ่งสิ่งเลยสำคัญมากๆตัวนี้คอลลาเจนคอลลาเจนนะคะจากปลาอ่ะใครได้ยินก็แหมรู้แล้วใช่ไหมในเรื่องของริ้วรอยต่างๆนะคะความหมองคล้ำบนใบหน้านะคะในส่วนของคอลลาเจนตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวพรรณของคุณเปล่งปลั่งขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะในส่วนของความหมองคล้ำมันก็ริ้วรอยหายไปอย่างแน่นอนเลยค่ะ
อื ม เออ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังเพิ่มในส่วนอันนี้ด้วยนะ
อ่ะ
อ่าลดในเรื่องของสิว กระฝ้าริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆที่เกิดขึ้นบนใบหน้าของคุณด้วยได้เนอะ
อืมที่สำคัญโอ้โหต้องบอกว่านะคะในส่วนของผลิตผลิตภัณฑ์ซันคลาร่าเนี่ยสรรพคุณเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
มากๆเอาเป็นว่าใครที่เป็นแฟนคลับตัวยงของซันคลาร่าเนี่ยเขารู้กันดีอยู่แล้วล่ะนะคะแต่เอาเป็นว่าเบรกนี้เราเอาแบบว่าเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปก่อนเออเบาๆแต่เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมีการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวในรายการของเราด้วยนะอืม
อืม ใช่ค่ะ น้ำจิ้มพอ อ่า ใช่แล้วค่ะกับช่วงของ Lady Update นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
Coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the
กลับมาในช่วง Lady Update นะคะซึ่งในวันนี้ค่ะเราสองสาวทิพย์และเชอรี่นะคะก็จะมีเรื่องราวดีๆค่ะมาอัปเดตให้กับทุกท่านนะคะได้รับชมกันด้วยเพื่อที่จะนะคะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องนะคะตามอย.ปลอดภัยสำหรับตัวคุณด้วย
ค่ะ อืม ของแท้แน่นอนนะคะที่สำคัญต้องบอกงี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะใครที่อย่างที่บอกไปเมื่อเบรกที่แล้วเชอรี่บอกคุณผู้ชมว่าใครที่เป็นแฟนคลับตัวยงของผลิตภัณฑ์ซันคลาร่าหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับคุณผู้หญิงนะคะแน่นอนเลยว่าสาวๆหลายคนนะคะหรือว่าคุณผู้หญิงหลายคนเนี่ยจะต้องรู้อยู่แล้วแหละว่า
ของแท้ อืม อ่ะ อืม ค่ะ
เขามีโฉมใหม่เขาเปลี่ยนโฉมใหม่ออกมาใช้ไลกว่าเดิมและที่สำคัญสดใสมากวิ้งมากนะคะถ้าเห็นแค่รูปรูปรูปของกล่องเนี่ยนะก็จะรู้เลยว่าแหมฉันรู้แล้วแหละเพิ่งเปิดตัวไปฉันซื้อเรียบร้อยแล้วเออ
อ่า อืม อ่า เออ เออ
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะเราจะมานะคะต้องบอกว่าอัปเดตในเรื่องของเรื่องราวส่วนตรงนี้ด้วยให้กับคุณผู้ชมหลายคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของเราโฉมใหม่จากเดิมเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่านะคะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบไหนบ้างนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารนะคะอันนี้สาวๆนะคะเอาไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่
อืม อ่า อ๋อไม่ใช่อัปเดตด้านหลังจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นเองค่ะ
อ๋ออ๋อโอเค อ่าจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะซึ่งเราจะโชว์เนี่ยก็คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
อืม
นะคะซึ่งก็ได้ลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะประกาศโอ้เขาว่าอย่างนั้นเลยนะ
ค่ะ เออ
เออเขาบอกว่าประกาศบริษัทเนเชอรัลอะไรนะคะ
อ่า Natural Herb Industry จำกัดค่ะบริษัทผู้ผลิตแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะในส่วนของผลิตอาหารเสริมผลิตเสริมอาหารตัวนี้นะคะ
เออ อ่า เสริมอาหาร อ่า ค่ะนะคะซึ่งนะคะซันคาร่าโฉมใหม่สดใสกว่าเดิมนะคะเริ่มเดือนพฤษภาคมนะคะ
อืม อื ม ใช่แล้วเออตามตลาดนัดเจอกันอย่างแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะเขาจึงออกประกาศมาค่ะจากตลาดวิเคราะห์เช่นเดียวกันนะคะเล่มนี้เขาบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเนื่องจากในขณะนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะซันคลาร่าค่ะมีการทำของปลอมและ
เออ <laughs> ใช่อ่ะ อืม
ลอกเลียนแบบวางขายตามตลาดเนี่ยเยอะมากนะคะบริ่ษัทจึงได้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นอย่างมากค่ะจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกล่องนะคะบรรจุภัณฑ์ใหม่เพื่อป้องกันการปลอมแปลงแล้วก็ลอกเลียนแบบนั่นเองนะคะ
ใช ปลอมแปลง ใช่นะคะก็คือเป็นประโยชน์สำหรับตัวคุณนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีวิธีการสังเกตยังไงล่ะเชอรี่
อ่า อืม มีวิธีการสังเกตยังไงคือต้องบอกว่านะคะอ่ะให้ทิปดูดีกว่าว่าตัวเก่าเป็นยังไงนะคะ
ใช่ อ่ะ อ่ะตัวเก่าตัวเก่าอันนี้นะคะตัวเก่านะคะก็คือในรูปโฉมเดิมนะคะอ่านะแบบนี้นะ
อ่า รูปโฉมเดิมอ่าก็ สีก็จะออกเป็นสีม่วงแดงๆก็จะมีรูปคุณผู้หญิงนะคะที่อยู่ทางมุมขวาของกล่องนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า
ใช่ ใช่
คือทิปทิปเขาเขาบอกว่าอะไรนะชุดชุดอะไรนะ
ชุดนักร้อง
ชุดนักร้อง ที่เขาบอกว่าชุดนักร้องอ่ะอันนี้คือโฉมเก่าโฉมเดิมนะคะแต่นะคะในมือของเชอรี่นะคะ
เออ อ่ะ
ต้องบอกว่าตัวนี้ผลิตภัณฑ์ซันคลาร่ารูปโฉมใหม่นะคะใช้ไลกว่าเดิม
อ่ะ อ่ะ
และต้องบอกว่าภายในนะคะ
อ่ะ
เข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะสรรพคุณทุกอย่างนะคะ
อืม
ยังเหลือล้นอีกเช่นเคยค่ะ ยังคงอยู่ยังคงกระพันในกล่องนี้ค่ะ เพียงแค่นะคะ เปลี่ยนกล่องเปลี่ยนรูปโฉมใหม่แค่นั้นเองนะคะวิธีสังเกตง่ายๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นยังไงจะทิพย์จ๋ากล่องของเรา
ให้คุณผู้ชมนะคะจ้องสายตาไปที่ชุดของคุณผู้หญิงชุดอาจจะดูแบบคุณหนูคุณหนูและไฮโซนิดๆเมื่อขยับซ้ายข่วาปั๊บนะคะจะเกิดภาพสามมิติขึ้นมาทันที
อ่า อ่ะ อืม ใช อ่า นี่เลย
แล้วก็ภาพรูปนี้นะคะก็จะเป็นภาพที่นูนขึ้นตัวหนังสือซันคาร่านะคะก็จะพิมพ์แบบนูนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาทำแบบนี้เพื่อที่จะยากต่อการลอกเลียนแบบแต่ถามว่าถ้าเกิดจะจะลอกเลียนแบบเนี่ยได้ไหมได้แต่ว่าเขาใช้ต้นทุนสูงเขาจึงไม่ค่อยที่นิยมลอกเลียนแบบกัน
อ่า อ่า ลอกเลียนแบบ อืม อ่า ถูกต้อง โอ้โห เป็นดิฉันนะคุณผู้ชมคะไม่ลงทุนขนาดนั้นหรอก
เออ
<laughs> ควักเงินดีกว่า ควักเงินจ่าย
เออ
ยอมซื้อของแท้ของจริงนะคะ
ทองแท้ถูกต้อง
มารับประทานดีกว่าเพื่อสุขภาพของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะเอาเอาเป็นว่าในช่วงหน้าดีกว่าเชอรี่เพราะว่าในช่วงหน้าเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขามีปัญหามากและทิพย์เชื่อนะว่าผู้หญิงทุกคนมี
อืมค่ะ อ๋อ อ๋อ
ปัญหาตกขาวหรือว่าฤดูขาว
วาย ไม่กล้าพูดค่ะเพราะไม่เคยเป็น <laughs> อาย
โอ้ย ใช่สิเพราะเธอกินอยู่
เอ อจริง
อ่า เอาเป็นว่านะคะเพราะว่าในช่วงหน้าเนี่ยเธอคนนี้เขามีปัญหาเรื่องฤดูขาวนะคะคือตกขาวมาเยอะนั่นเองแต่นะคะข้ออันตรายจริงๆของฤดูขาวนะคะถ้าเกิดเป็นมากเกินไปเป็นจนออกสีเขียวๆเหลืองๆเขียวๆเนี่ยระวังจะเป็นหนองในนะคะแต่ว่าของผู้หญิงนี้จะเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ อ่า อืม อ่ะ ค่ะ เดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาค่ะ
อ่ะ
คืองี้เดี๋ยวผมเรียนนิดนึงก่อนก็เนื่องจากว่าเราเนี่ยออกซันคลาร่ามาเนี่ย นะเราได้รับการจดทะเบียนเนี่ยจากอย.เมื่อปีสองห้าห้าสอง และในปีสามห้าห้าสามเนี่ยเราแต่งตั้งตัวแทนผู้จัดจำหน่ายในปีสองห้าห้าสาม เห็นไหมครับช่วงระยะเวลาที่เราออกมาในห้าห้าสองเรายังไม่ได้ให้ใครเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่ทุกวันนี้ผมไม่สบายใจเห็นออกทีวีกันใหญ่ว่าซันคลาร่าไม่ดีอย่างงู้นกินแล้วไม่ได้ผลอย่างนี้ตัวอื่นดีกว่าเพราะว่าอย่างนี้เราพอพอกระทบมามากปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็ได้ทำการเตือนตัวแทนจำหน่ายไปหลายครั้งแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยตัดสินใจ ยกเลิกตัวแทนเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาที่ผ่านมา เพื่อเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคเพราะตอนนี้ผู้บริโภคก็สับสนนะครับว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมสมมติสินค้าในตลาดตอบโจทย์ผู้หญิงไม่ได้ทำของปลอมไปมันก็ขายไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับอันนี้เป็นกล่องดั้งเดิมนะครับเราลงทุนใหม่เปลี่ยนกล่องใหม่ซึ่งปลอมยากกว่าเดิม นะครับ นะครับต้นทุนก็จะสูงกว่าเดิมนะครับอันนี้รูปโฉมใหม่แน่นอนครับแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เราได้ดึงกลับมาทำเองเพื่อจะดูแลควบคุมคุณภาพและดูแลไม่ให้มีการปลอมเกิดขึ้น คนละตัวครับเพราะว่าเห็นมีข่าวลงในหนังสือพิมพ์ว่าเออได้มีสินค้าตัวใหม่ดีกว่าซันคาร่าพัฒนามาจากสูตรซันคาร่าผมอยากจะถามท่านผู้ชมว่าเออตัวใหม่เนี่ยไม่ใช่ลูกหลานผมไม่ใช่เป็นญาติพี่น้องผมแล้วเขาจะไปเอาสูตรมาจากไหน ใช่ไหมครับเพราะสูตรมันเป็นของโรงงานอยู่แล้วไม่มีใครรู้อยู่แล้ว ใช่ไหมครับแล้วก็โฆษณาว่าทานแล้วเห็นผลไวภายในเจ็ดวันในต่างๆซึ่งผมก็บอกผู้บริโภคไปแล้วไม่มีสินค้าชนิดไหนที่เลียนแบบออกมาแล้วบอกว่าด้อยกว่าซันคาร่าถ้าด้อยกว่าเขาก็ขายไม่ได้ถูกไหมเขาก็ต้องบอกว่าดีกว่า ผมอยากจะฝากไว้นิดนึงว่าฝากบอกผู้บริโภคด้วยว่าเนื่องจากว่ามันมีของปลอมแล้วเลียนแบบเยอะเพราะงั้นขอให้สังเกตดูว่าซันคาร่าที่ที่แท้จริงเนี่ยชื่อต้องซันคาร่าโรงผลิตก็คือต้อง Natural Herb Industry เลขอย.นี่นะครับเห็นไหมครับ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์หกเก้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า
ซันคาร่ากล่องสีส้ม สูตรดั้งเดิม หนึ่ง กล่องบรรจุ สามสิบ แคปซูล ปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ สอง กล่องราคาเพียง สองพัน บาท และถ้าคุณโทรสั่งซื้อวันนี้ รับซันคาร่ากล่องสีส้มสูตรดั้งเดิมอีก สอง กล่อง รวมแล้ว ท่านจะได้รับซันคาร่ากล่องสีส้มสูตรดั้งเดิมจำนวน สี่ กล่อง ในราคาเพียง สองพัน บาท ด่วน โปรโมชั่นนี้สำหรับ หนึ่งร้อย ท่านต่อวันเท่านั้น
Coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home.
กลับมาเบรกสุดท้ายของรายการ
Let
Lady Wow เพราะความสาวจะไม่ไปจากคุณค่ะ และอยู่กับพวกเราค่ะในช่วงนี้ โอ้โห Lady ค่ะ และที่สำคัญค่ะเบรกนี้มาตามคำมั่นสัญญาอย่างแน่นอนเลย เพราะวันนี้เรามีสาวสวยมาการันตีนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ามาตอกย้ำความร้อนแรง ในเรื่องของเรื่องราวสุขภาพ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างซันคลาค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่ข้างเชอรี่แล้วนะคะสำหรับผู้ใช้จริงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ
อ่าสวยมากสวยที่สุดนะคะเดี๋ยวให้น้องบีมแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
้ ใช่ สวัสดีค่ะบีมนะคะเรวดีสุขมั่นตอนนี้ก็ รับแบบว่าถ่าย เอ็ม วี เพลงลูกทุ่งแล้วก็เดินแบบแล้ว
อืม
อืม
ก็ตามแบบว่าประกวดเวทีต่างๆเวทีแบบว่าเซ็กซี่อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋
อ๋
ใช่
องานเยอะเหมือนกันเนาะ
อ
ใช่
ใช่ไหมแสดงว่ารับนะคะในส่วนของงานอีเวนต์ต่างๆ
เออ
ใช
ด้วยถูกไหมคะอ่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
่
บีมพี่ว่าถ้ามาเร็วกว่านี้พี่ตกงานไปแล้วล่ะ
โอ้ยไม่หรอกพี่ๆก็สวยเท่าหนู
เก้าอี้
เออเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเออ
เก้าอี้สั่นคลอน
พี่กลัวมีคนเลื่อยขาขาขาเก้าอี้พี่จังเลยเนี่ย
เอออ่ะ
ไม่คือจะบอกงี้น้องเขาเป็นคนที่มีผิวพรรณรูปร่างดีแล้วก็เลยรู้สึกว่าแหมถ้ามาเร็วกว่านี้เนี่ยเรารู้เริ่มเราก็เริ่มกลัวไงใช่ไหมเด็กใหม่ๆก็เริ่มขึ้นมาเยอะที่สำคัญเด็กใหม่เยอะจริงนะคะอย่างน้องบีมนี่เขาก็มีงานเยอะถูกไหมคะและที่สำคัญเนี่ยถ้าน้องใหม่ๆผลิตออกมาเรื่อยๆนี่นะ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม อืม เออ
งานเราอาจจะแบบว่าลดน้อยถอยลงก็ได้นะ
ไม่หรอกพวกพี่ๆก็สวยสวยสู้หนูได้แหล
เออ
เอ
เอ
ะ
อสวยสู้หนูได้นะดูน้องบีมพูดนะ <laughs> สวยสู้หนูได้
อ ฉันขออยู่ข้างน้องบีมนะเออ
อ่ะน้องบีมเป็นยังไงบ้างคะนอกจากในเรื่องราวของวงการบันเทิงแล้วเนี่ยในเรื่องของสุขภาพของเราล่ะคะเป็นยังไงบ้างทำงานในวงการนี้
อ่ะ
ทำงานในวงการนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษอะค่ะด้วยเฉพาะแบบหน้าผิวพรรณแล้วก็หน้าอกอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม อ่า
ใช่ค่ะเพราะว่าบีมอะจะออกแนวแบบว่าใส่บิกินี่อะค่ะงาน
อืม
อ๋อ
ก็เน้นบิกินี่แล้วบีมก็จะมีแบบปัญหาพวกแบบว่าตกขาวแบบมีกลิ่นอะไรเงี้ยก็แบบว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะค่ะแบบว่าใช่แล้วเวลาไป
อืม อ๋อใช่ อืม
cast งานอะไรเงี้ยก็แบบ
ค่ะ
หน้าก็จะมีสิวไม่ค่อยผ่องใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าโอ๊ยเวลาแบบ
ค่ะ อ่า
cast งานเขาก็จะรวบตึงกันไปแต่บีมต้องแบบปิดหน้าแบบว่าไม่ให้ใครเห็นหน้ากลัวแบบ
ค่ะ อืม คือปกปิดปัญหา
โอ
เออปก้
ของตัวเอง
ยเออ
ใช่
ใช่ไหม
เออ
นี่คือจะบอกว่าปัญหาของน้องบีมเนี่ยนะเขาแบบเป็นมาจากภายในไง
ค่ะ
ใช่ใช่
ปัญหามันเกิดจากภายในดูสิมันส่งผลออกมาจากภายนอกร่างกายของเรา
อืม
อย่างที่น้องบีมเป็นก็คือว่าเป็นระดูเป็นตกขาวใช่ไหมเป็นตก่
ใช
อืม
ขาวเป็นมากๆเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของ
สิวแล้วก็แบบว่าความหมองคล้ำต่างๆ
สิวเออ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวให้ขยายความนิดนึงที่บอกว่าเป็นฤดูขาว
ค่ะ เออ
หรือว่าตกขาวนั่นเองนะคะคุณผู้ชมนะเริ่มแรกเลยเนี่ยเป็นแล้วเรามันมันเป็นยังไงอาการอะ
อืม อ่ามันเป็นยังไงคะ
คือแบบอาการแรกๆมาก็แบบเป็นคราบเหลืองๆนิดหน่อยแต่แบบคือแบบยังไม่อะไรมากพอนานๆไปเริ่มแบบว่าคือแบบอ้าวทำไมแบบเวลาจับอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อ่า อ่า
ทำไมแบบมีกลิ่นด้วยแล้วจับว่ายิ่งแบบว่าขาวแล้วแบบต้องใส่ผ้าอนามัยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบิกินี่มันใส่ผ้าอนามัยมันก็ใส่ไม่ได้ใช่ค่ะแล้วแบบ
โอ้ย อ่า ใช่ ค่ะ
อืม
เวลาใส่อย่างเงี้ยแบบเพื่อนถามเอ้าทำไมใส่ผ้าอนามัยอีกแล้วเป็นประจำเดือนเหรอบอกอ๋อไม่ใช่ตกขาวประจำเดือนก็ไม่ค่อยก็แบบมาไม่ค่อยปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบไม่มั่นใจเลยเวลาเดินเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบใส่ผ้าอนามัยไปไหนก็ต้องพกอะไร
อืม อื ม ค่ะ
อ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือสมัยก่อนเวลาน้องบีมเขาเดินเขาเขาจะไม่เดินแบบว่าอันนี้นะเขาเรียกว่าอะไรเดินทวนลม
ืม
<laughs> เพราะ
<laughs> ไม่สิเออ
เพราะว่ากินกลัวไงเขาไม่มีความมั่นใจถูกปะเพราะเขาก็กลัวแบบเหมือนแบบคนอื่นเขาได้กลิ่นอะไรอย่างงี้มันก็เสียบุคลิกเสียความมั่นใจ
เออ เออ เออต้องเดินแบบนี้ไหม เดินต้องหนีบพอเหรอ
อันนั้นก็ไม่ใช่แล้วล่ะเออเพราะว่าน้องเขาแบบว่ารับงานแบบพวกถ่ายแบบบิกินี่ใช่ไหมเวลาใส่พวกแนวๆนั้นเนี่ยเราจะมาใส่แผ่นอนามัยเนี่ยมันไม่ได
นึกว่าต้องเดินหนีบ เออ เออเออ ตลอดก็ไม่ได้นะ
้ ถูกต้องนะคะเพราะมันเสีย่บุคลิก
ใช
ใช
ด้วย และยัง่ไงคะเรามีวิธีการที่จะดูแลตัวเองเนี่ยให้ปัญหานี้มันหมดไปเนี่ยเราค้นพบได้ยังไงคะ
อืม
ตอนแรกอ่ะก็เพื่อนถามอ้าวทำไมใส่ผ้าทำไมบ่อยจังอะไรเงี้ยแบบ
อ่า
อืม
คือแบบ ฮะทำไมแบบทำไมแรงใส่บิกินี่เวลาแบบถอดเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ก็แบบเวลาแต่งตัวด้วยกันอะไรกับเพื่อนที่เป็นพวกเดินแบบด้วยกันก็แบบไม่มั่นใจเวลาใส่บิกินี่อะไรเงี้ยแบบเพื่อนถามว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยได้กลิ่นอะไรป่ะแบบ
ค่ะ อืม ค่ะโอ้
ประมาณแบบกลัวเลยแบบได้กลิ่นไหมอะไรอย่างงี้แบบ
ยโห อ่า
ใส่ผ้าอนามัยอะไรเงี้ยเพื่อนถามผ้าอนามัยอีกแล้วหรออะไรเงี้ยแบบ
อ่า
อ้าวทำไมไม่ถอดอะไรเงี้ยบอกเนี่ยแบบปรึกษาเพื่อนแบบว่าเป็นตกขาวอะไรเงี้ยมีกลิ่นเราเออแบบกลัวเป็นอะไรอะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยบอกว่าแนะนำบอกเนี่ยเนี่ยกินอาหารเสริมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
บอกฮะอาหารเสริมอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อ่า
ก็แบบไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยแบบ
ค่ะ
อาหารเสริมจะช่วยได้หรออะไรเงี้ยแบบ
อ่า
อ่าอ่า
จากธรรมชาติมันก็ไม่เหมือนกับยาของหมออะไรอย่างเงี้ยจะแรงกว่าเพราะยาของหมอมันก็จะแรงแป๊บเดียวมันก็จะหาย
อ่าใช่ค่ะถูก
อ่า
แต่ถ้าเราไม่แบบไม่หาหมอต่อเนื่องมันก็จะแบบ
อืม ค่ะ
กลับมาอีก
เดี๋ยวมันก็กลับมาอีกใช่
อ๋อ
เออมันก็จะกลับมา
แต่เพื่อนบอก อุ้ยอันเนี้ยไม่กลับมาหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยบอกโอ๊ยเราไม่เชื่อเรากลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนบอกว่าอ๋อมันมีอย.แล้วนะอะไรอย่าง
อืม
อ่
อืม
เงี้ยแบบพวกอาหารเสริมมันไม่ค่อยมีอย.อย่างเงี้ยมันของปลอมก็เยอะอะไรเงี้ยแบบก๊อปปี้ก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามตลาดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
า ค่ะ อืม
ก็แบบเพื่อนก็บอกเนี่ยลองดูซันคาร่าอะไรเงี้ยบอก
อ่า
ซันคาร่าไม่เคยแบบ
ไม่
อะไรแบบ
ไม่เคยได้ยิน
เออ
เออแบบ
ใช่ไหมไม่
สำหรับ
อะไรอะไรอย่าง
รู้จักใช่ไหม
เออสำหรับรุ่น
เงี้ย
เออ
รุ่นนี้ยังนะ
ใช่
ใช่
แต่รุ่นนี้รุ่นพี่เชอรี่นี่
โอ้โถเอ้ยเธอก็ไปบอกลูกข้างนอกถ้าแต่นกแต่งหน้าเธอก็เปรียบเทียบไปสิ
พี่
อ๋อ
เปรียบเทียบฉันทำไม
ไม่พอบอกว่าเออซันคาร่าปุ๊บพี่เชอรี่รู้จักเลย
อ่า
อ๋
นะ
ไม่ใช่เพราะว่าซันคา
เออ
อ
ร่าเขามีมานานแล้วเขามีการทำการตลาดที่เรียกได้ว่ามีมายาวนานเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับเนี่ยไม่ต้องบอกหรอกเขารู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะแต่อย่างรุ่นของน้องเนี่ยคือต้องบอกว่าตัวเลือกมันเยอะ
ใช่เออ อืม เออ ใช่ อืม อ่าถูก
ใช่
รอบข้างเราเนี่ยคนนั้นก็บอกว่าดีบ้านนี้ก็บอกว่าดีบ้านนี้ทานแล้วก็ช่วยได้แต่จริงๆแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องอยู่กันมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะมีการวิเคราะห์พิจารณายังไงนะคะอย่างที่น้องเขาเป็นอยู่เขาก็แบบจริงเหรอเป็นเราเราก็ต้องรู้สึกกันถูกปะอย่างเราไปน้องบินแล้วบอกจริงเหรอช่วยได้เหรออะไรอย่างเงี้ยอ่า
ต้องเชอรี่ถูกต้อง อ่า อืม ใช่ อืม เออ ใช่ใช่ เออ อ่ะแล้วเราคิดยังไงถึงจะแบบตอนขณะที่เรานั่งฟังเพื่อนอยู่เนี่ยเราคิดยังไงที่เราจะตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
เออ ค่ะ
ตอนแรกก็แบบว่าไม่เชื่ออะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยบอกอ่ะงั้นเรายอมแบบว่ายอมให้เธอเอาของเราไปกินดูอะไรเงี้ย
อ่าอ่า โอ้ย
อืม
ไปทานดูอะไรเงี้ยค่ะก็แบบโอเคได้เดี๋ยวของงั้นขอลองทานทาน
เออ
อืม
กล่องนึงละกันอะไรเงี้ยเพื่อนบอกงั้นเอาไปกล่องนึงเพราะว่าเราอะซื้อมาหลายกล่องอะไรเงี้ยเพราะเพื่อนบอกว่ามันใช้ดีเพื่อนบอกว่าเราเลยซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านหลายกล่องอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคลองไปทานดูบิงก็ทานที่จริงมันหนึ่งเม็ดก่อนนอนแต่บีมเลยแบบว่าเพิ่มเป็นสองเม็ดแบบว่าเพื่อแบบให้มันแบบว่าเห็น
ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ อ่าเห็นผล
เออเออเออ
ผล
รวดเร็ว
ใช
เร็วเร็วเร็ว
ใช่ไหมต้องเพิ่ม
่
เร็ว
สองเม็ดอ่ะแล้วทานยังไงก็
รวดเร็วอะไรเงี้ยเป็นคนรีบร้อนอะไรเงี้ย
เช้าหนึ่งเม็ดป่ะคะหรือยังไง
อืม ไม่ก่อนนอนสองเม็ดใช
ก่อนนอนสองเม็ดเลยอ๋อควบสอ่งไปเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่า
อุ้ย
อ่ะ
ก่อนนอนมันคือแบบมันจะช่วยให้ร่างกายเราปรับด้วยเวลานอนเพราะว่ามันคือเหมือนเราพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบช่วยปรับในร่างกายเราก็เลยทานสองเม็ดอะไรอย่างงี้พอทานสองเม็ดทานไปประมาณสอง
อืม ใช่ค่ะ
สองแผงหรือหนึ่งเดือนอะไรเนี้ยหนึ่ง
อืม
อืม
กล่องรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นเริ่มแบบเริ่มหายเริ่มผิวพรรณเริ่มดีหน้า
อ่า อืม
สิวเริ่มกล้าเปิดหน้าสิวก็เริ่มแบบรอยสิวอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่า
ก็เริ่ม
จางลงใช่ไหมอืม
ผิวพรรณใช่จางลงแล้วก็ผิวพรรณก็แบบเปล่งเวลาออกแดดแบบผิวพรรณทาครีมอะไรเงี้ยทาครีมแบบครีมมันก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยผิวพรรณก็ดีขึ้นหน้าอกก็แบบเริ่มมั่นใจอะไรเงี้ยเต่งตึง
อ่า เออนี่แหละ
อ๋อ
นี่แหละที่พี่จะถามว่าคุณผู้ชมหลายท่านเขาต้องแบบสนใจแน่เลยว่าเอ๊ะแล้วบางคนเขาทานไปแล้วเขาได้นะคะ
อะไรเงี้ยใช่
เออ
ใช
ผลพลอยได้อย่างนึงก็คือในเรื่องของรูปร่างสัดส่วนแล้วก็ในส่วน
่ ใช่
ค่ะ
ของทรวงอกใช่ไหม
ค่ะ
อืม
บางคนทรวงอกเขาหย่อนคล้อยไงบางคนมีน้องแล้วอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะช่วยในเรื่องของยกกระชับทรวงอกด้วยนะคะก็เป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งอย่างที่น้องบีมบอกไปนะคะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะอ่ะ แล้วหลังจากที่เราทานไปเนี่ยนะคะแน่นอนแหละว่าในส่วนของน้องบีมเองนะคะ
อืม
น้องบีมเนี่ยยังได้รับแพ็กเกจเก่าอยู่
อืม
ก็คือว่ารุ่นเก่า
อ่าก็คือเป็นรุ่น
ใช
ก็คือตัว
เก่า
่
นี้
น้องบีมเขาทานมาเนี่ยก็
ตัวนี้
อ่า
คือ
ตัวนี้
ทานตัวเดิมใช่ไหมโฉมรูป่รูปโฉม
ใช
รุ่นโฉมเดิม
เดิมอ่า
ใช
อ่า
่
ที่เห็นผลดีก็คือตัวนี้นะคะอ่ะ
ตัวนี้ค่ะ
อ่ะแล้ว
แล้วยังไง
แล้วเราทานไปประมาณเท่าไหร่ถึงรู้สึกเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ ก็กล่องหนึ่งก็เริ่มดีขึ้นแล้วพอตอนนี้ก็เริ่มทานได้มาประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วอะค่
อืม หกเจ็ดเดือน
โอ
ะ
ก็
้
ก็
ก็เกือบครึ่งปีแล้วแต่แบบ
อืมนานเหมือนกันนะ
คือมันพอคราวนี้แบบว่าเพื่อนก็บอกว่าเออพอคราวเนี้ยก็ไปเห็นรูปแบบใหม่
ค่ะ
อืม
ก็แบบลองซื้อรูปแบบใหม่มาเนี่ย
อ
ก็คือ
ค่ะ
่าก็เป็นรูปโฉมใหม่ตัวนี้
รูปจบใหม่ใช
อ่า
เออ ตอ่นแรกงง
น้องน้องบีมซื้อซื้อตอนไหนอ่ะเพราะว่าเห็นเขาเพิ่งเปิดตัวมาก็ซื้อ
เออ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 
อืม
เลยไหมคะหรือยังไง
ซื้อเลยค่ะคือแบบ
อ๋อ
ไม่รอช้าเพราะเราในเมื่อเราเคยเคยลองแล้วแล้วมันดีเราก็ซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมคือหมายถึงว่าเพื่อน
เราก็ดูออยดูอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ คือหมายถึงว่าเพื่อนเนี่ยเขาบอกเราว่าเอ้ยบีมันมีเปลี่ยนโฉมใหม่นะ
ใช่
อืม
อะไรอย่างนี้อ่ะ
ผลิตภัณฑ์เขาดีอะไรอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าซื้อเลยไม่แบบว่าไม่
ค่ะ
ไม่ลังเล
คราวนี้ไม่ลังเลแล้วในเมื่อมีอย
อ่า
เออ
รับประกันอะไรเงี้ยเราก็มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วยิ่งแบบว่า
อ่า แล้วแล้วทีนี้บีมสังเกตไหมในเรื่องของเลขที่อย
ได้เห็นอยก็ตอนแรกก็แบบคือบีมเห็นอยบีมก็ซื้อแต่แบบไป
อืม
อ่า
ไปมาบีมก็เออนั่งดูอยเขาก็ตรงกันกับกล่องกล่องใช่ตัวเลขเขาตรงกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อ๋อตัวเลขใช่ไหมคะตัวเลขตรงกัน
อ๋อ
โอเคมั่นใจค่ะก็เลยแบบว่าใช่ของเขาดีจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่า
อืม อ๋อ
อ่ะ
เห็นผลกับตัวเองแล้วก็เลยแบบว่ามั่นใจที่จะแบบว่ากล้ามา
ค่ะ
บอก
บอก
บอกต่อ
ต่อ
ต่ออ่
อะไรอย่างเงี้ย
นี่
า
ค่ะ
พอพูดถึงตรงนี้นิดหนึ่งนะเออนะ
ค่ะ
แล้วก็เราจะมาพูดถึงย้อนกลับไปปัญหาที่น้องบีมเจอ
ใช
เพราะว่าน้องบีมเนี่ยเป็
อืม
่
นฤดูขาว
อ่
ใช่
ฤ
า
ค่ะ
ดูขาวคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าไปหาหมอเป็นเดือนๆนะ
คือเขามีเป็น step เลอะเป็นตกขาวเนี่ยเขามีเป็น
ยังไม่หายใช่คือ ใช
step ก็คือเป็นแบบเบาๆก่อน soft ๆก่อนก็คือเริ่มรู้สึกเหมือนที่น้องบีมเป็นตอนแรกว่าเหมือนมันเลอะเหมือนชุดชั้นในใช่
่ อ่า ใช่ อ่า เนิร์ดๆอ่า
ใช
ไหมมันเนืดๆแต่
่หนึ่ง
อืม
หลังจากนั้นไปเขาก็จะเป็น step ที่สองไปก็คือว่าเหมือนออกเปลี่ยนสี
อ่าเปลี่ยนสี
ใช่
เปลี่ยนสีแล้วก็เริ่มมีกลิ่นอ่านั่นแหละเรียกว่าอันตรายแล้วล่ะ
แล้วมีกลิ่นอ่า ใช่เสร็จแล้วทีนี้พอนั้นมากินไปเนี่ยนะคะในในในระยะเท่าไหร่
ใช่ ในนะ
อืม
ตกขาวถึงลดลงและกลิ่นนั้นหายไป
ประมาณสองเดือนนะคะตกขาวลดลง
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ค่ะพอกินไปตกขาวลดลงแบบว่ารู้สึกมั่นใจ
ค่ะ
ค่ะใช่เวลาแบบใส่บิกินี่คราวนี้เพื่อนถามไหนเป็นอยู่ไหมยัง
อืม
เอ
ใส่ผ้าอนามัยอยู่ไหมอะไรเงี้ย
อ อุ้ยเป็นพี่พี่อายมากเลยนะพี่จะ
เออ
แบบว่าแบบโอ๊ย
ไม่ยอมให้ใครมาถามพี่อย่างนั้นเด็ดขาด
โอ๊ยเดี๋ยวนี้เรามั่นใจแล้วเราไม่ใส่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า คือเรากล้าที่จะยืดอกพูดด้วยความแบบภาคภูมิใจเลย
ใช่กล้าที่จะพูด นี่
เออ
ใช่ไหม
หน้าอกเราก็เต่งตึงอะไรอย่างเงี้ยหน้าเราก็ใสแล้วสู้เธอได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยผิวพรรณอะไร
เออ ใช่ไหม อืม
เออ
อย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือจะบอก
สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะตอนนี้ที่ฟังทิปหรือว่าเชอรี่หรือว่าแขกรับเชิญของเรานะคะพูดถึงกันอยู่เนี่ยคุณยังสามารถโทรเข้ามาได้นะคะเพราะว่าหนึ่งกล่องเนี่ยมันมีสามสิบแคปซูล
อ่า ใช่น้องบีมบอกว่าหนึ่งกล่องสามสิบแคปซูลอืม
เดี๋ยวเรา ใช่เดี๋ยวเรานะคะจะไปแกะดูนะคะว่าข้างในเนี่ยเขาเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะแล้วก็นะคะหนึ่งกล่องเนี่ยราคา
อ่า
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะจะส่งฟรีนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าอยากจะซื้อสามกล่องไปเลยค่ะอยากจะลองดูเลยสามกล่องสามเดือนจะเป็นยังไงราคา
อ่า ค่ะ
สามพัน บาทเหลือกล่องละ หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีแต่นะคะครอบคลุมนิดนึง
อ่า อยากเอาทั้งครอบครัวเอออยากจะแบ่งให้พี่สวยให้แม่สวยให้พี่สาวสวยก็เอาทั้งครอบครัวไปเลยขอซื้อสักห้ากล่องได้ไหมพี่ทิพย์เออ
ครอบครัว เออ เออ ใช่ เออซื้อไปสินะคะห้ากล่องยิ่งถูกเลยนะเชอรี่เหลือเพียงแค่
อ่าเท่าไหร่คะ
สี่พันห้าร้อย บาทจะส่งฟรี
สี่พันห้าร้อยบาทก็ตกและเฉลี่ยเหลือละกล่องละเก้าร้อยอุ้ยถูกมาก
เก้าร้อย ใช
ถูก่มากๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะอ่ะเดี๋ยวเน้นย้ำในอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณผู้ชมหลายคนที่ต้องการที่จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะเสริมอาหารซันคลาร่าของเราตัวนี้ค่ะต้องบอกว่าราคาหนึ่งกล่องนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยราคาเพียง
ถูกต้องค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะสามกล่องค่ะราคาเพียงนะคะ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะและที่สำคัญครอบคลุมทุกพื้นที่ห้ากล่องค่ะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าราคาเพียง
ใช่ค่ะ อ่า
สี่พันห้าร้อย บาทเฉลี่ยแล้วตกกล่องละเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะใครที่สนใจแล้วต้องบอกว่ารีบโทรมาและที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศและที่สำคัญไปกว่านั้นเลยใครที่ซื้อตามหน้าจอทีวีของเราตอนนี้นะทิปต้องบอกเลยว่าของแท้แน่นอนเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ของแท้ค่ะเพราะว่าเราเพิ่งเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะว่าเราได้มี
อืม ใช่แล้ว
การเปลี่ยนโฉมใหม่นะคะแต่ว่าก็เป็นผลิตภัณฑ์ของซันคลาร่าและที่สำคัญค่ะเขาได้ใส่ส่วนผสมนะคะที่ช่วยบำรุงผิวพรรณเนี่ยลงไป
อืม ใช่ อ่า
ใช
ด้วย
อืม
ทานแล้วจะเป็นแบบ
่เ
นี่เลยสิ่งที่
นี้
รื่องผิวอย่างนี้นะค
ได้ก็แบบ
อันนี้
ะ
นี้
อันนี้ไม่ได้ทาครีมอะไรมาใช่ไหม
ไม่ทาค่ะทาแค่ครีม
อืม
อัน
แบบว่า
โลชั่นธรรมดา
ธรรมดาค่ะ
อันนี้ไม่มีการแบบว่าไป
อ๋อ
ไม่ไม่ฉีดไม่อะไรเลยค่ะแค่
ฉีด
ไม่โบะแป้งหรือเปล่า
ไม่โบนะ
เออ
ไม่โบะใช่ไหม
เอาน้ำมาล้างได้เลยนะค้ะ
โอ จริงๆนะเนี่ย
เอ้ย
อืม
ขาวมากอะใสมากเลย
อืม บริงมากบริงมากก็คือเป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งก็คือมี
ใช่อุ๊ย อ่า
ส่วนส่วนผสมอย่างที่ทิพย์บอกไปใช่ไหมช่วยในเรื่องของผิวอ่า
อ่าอ่าใช่ เอออันนี้ก็จะช่วยได้ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่กินเร็วนะก็สวยเร็วนะ
ค่ะ
ใช่รีบกินนะคะต้องรีบแบบว่าไปซื้อมารับประทานได้แล้วค่ะ
อืมใช่ อ่ะ ค่ะและเดี๋ยวส่งท้ายนะคะให้น้องบีมนี่นะ
เออ อืม
บอกเรื่องราวดีๆแบบนี้กับคุณผู้ชมไปแล้วเนี่ยให้น้องบีมเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าเอ๊ะจะให้เขามาสนใจในผลิตภัณฑ์ซันคลาร่าของเราแบบนี้เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างอืม
คือไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องรอช้านะคะผ
อ่า
ลิตภัณฑ์ซันคาร่าทำให้คุณผิวสวยหน้าใสหน้าอกเต่งตึงได้เหมือนบีมค่ะ
ค่ะ
ค่ะไม่จำเป็นต้องแบบว่าลังเลเพราะเขามีอย.รับประกันเรียบร้อยแล้วค่ะมั่นใจ
อื
เออ
ในสินค้าของเขาได้ค่ะเพราะบีมคือหนึ่งในนั้นที่เป็นคน
ม
ใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ
อ๋อ
เออนะคะ
น้องบีมาตอกย้ำเรื่องราวดีๆแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมหลายท่านที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วเนี่ยอยากสวยก็เหมือนที่ทิพย์บอกเลยนะคะต้องรีบสวยในวันนี้ให้ได้นะจ๊ะ
เออ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะสวยเร็วนะคะเราก็ต้องกินเร็วสิถ้า
อืม
ใช
เกิดนะคะคุณคิดลังเลลังเลโอ้ยนู่นค่ะข้างบ้านก็สวยไป
่
เอ
ก่อนแล้ว
อ่า
เออนะคะเพราะฉะนั้นก็รีบนิดนึงละกันนะคะขอย้ำนะคะก่อนที่เรานะคะจะจากกันไปเนาะนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ซันคลาร่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้หญิงนะคะตามหามานานแสนนาน
อใช่ อ่า ถูกต้องค่ะ
ว่าเอ๊ะจะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนไหมที่ช่วยดูแลรูปร่างของเราให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกคุณผู้หญิงซื้อใช้คุณผู้ชายซื้อให้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีครอบครัวคุณอบอุ่นแน่นอนวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราเนาะนะคะกับน้องบีมนะคะขอบคุณค่ะ
ที่ ค่ะ อ่า ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแน่นอนเลยว่าใครซื้อใช้ซื้อไปรับประทานแล้วเนี่ยคนข้างๆต้องบอกว่าว้าวอย่างแน่นอนนะคะ
ขอบ ว้า วโอ้ยต้องแบบเอ
เอ
เหมือนมีค่
อเป็นคำต้องบ
อ
ะ
อกเป็นคำอุทานที่แบบรู้สึกว่าแบบคือเขาเรียกว่าอะไรโอ้โหมันมหัศจรรย์มากอะไรอย่างนี้เลย่นะอ่าต้องตอกย้ำจริงๆค่ะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ซันคลาร่ารูปโฉมใหม่นะคะอย่างที่มือเชอรี่ถืออยู่ตอนนี้นะคะเป็นกล่องสีส้มข้างในบรรจุสามสิบแคปซูลนะคะก็คือมีสองแผงแผงละสิบห้าแคปซูลนั่นเองนะคะต้องบอกว่าซื้อผ่านหน้าจอทีวีของเราเนี่ยคุณจะได้ของแท้ของจริงอย่างแน่นอนแล้วก็รับประกันความปลอดภัยด้วยเพราะว่าเรามีนะคะเลขที่อย.ให้คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบได้ด้วยนะคะ
เออ ใช ใช่นะคะ อ่า
อ่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องบอกว่าเรื่องราวความสวยความงามแล้วเขาบอกว่าความสุขมันจากเราไปเร็วเอ
เรื่องนี้อืม ใช่ค่ะแต่แน่นอนค่ะจะเจอกับเชอรี่และทิพย์มีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกท่านกันอย่างแน่นอนวันนี้เวลาของเราหมดแล้วค่ะกับรายการ
อ อืม
Lady Wow
ว้าวเพราะความสาวจะไม่ไปจากคุณวันนี้พวกเราสามคนลาไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
The dime dropper of the neighborhood.